ขับรถนานๆนะครับ อาการที่ตามมาก็คือจะมีอาการปวดสะโพกนะครับผม แล้วก็มีอาการชาที่ขานะครับ สวัสดีครับ ผมสรายุทธนะครับ ผมมีอาชีพขับรถนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับผม เวลาที่ผมนั่งขับรถนานๆนะครับ อาการที่ตามมาก็คือจะมีอาการปวดสะโพกนะครับผม แล้วก็มีอาการชาที่ขานะครับ เวลาที่เราขับรถเวลานานๆติดกันหลายชั่วโมงเนี่ย เวลาจอดจะเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำภารกิจอะไรเนี่ยครับ มันไม่สามารถที่จะลงจากรถแล้วเดินได้เลยนะครับ เราต้องมายืนสัก 2-3 นาทีก่อนถึงจะเดินได้เป็นปกตินะครับผม มันเป็นการที่ทรมานมากเลยนะครับผม ก็มีคนแนะนำให้ผมมาทานนะครับ ตัวอะเลอไทด์นะครับ แล้วก็ดีออฟฟิศนะครับผม ผมก็ลองทานดูนะครับ อาการที่ปวดสะโพกนะครับ เวลานั่งขับรถนานๆก็ดีขึ้นนะครับ อาการชาที่ขาก็รู้สึกว่ามันแทบจะไม่มีเลยนะ